ครับโดยผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบก็ระบุนะครับว่าหากในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ มีกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์มาขัดขวางการลงคะแนนเลือกตั้ง ก็จะเกิดเหตุความรุนแรงครับ ขณะเดียวกันได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอย่างเต็มที่ครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรสเปิดเผยว่าหากในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ นายสุเทพ เทือกสุบรรณ แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ นำมวลชนปิดล้อมสำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อขัดขวางการนำหีบบัตรและบัตรเลือกตั้งไปยังหน่วยต่างๆทั่วพื้นที่กรุงเทพ เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงอย่างแน่นอน ทางนี้ได้มอบหมายพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหรา ณ อยุธยา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ไประดมเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลสถานการณ์เบื้องต้นจะใช้กำลังตำรวจอย่างน้อย ห้าพัน นาย ดูแลในพื้นที่ ห้าสิบ เขต พร้อมกับเตรียมตั้งวอร์รูมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ด้วย แต่ว่าไม่อาจเปิดเผยสถานที่ได้ครับ
พรุ่งนี้ ตำรวจเขาจะเตรียมพร้อม ซักซ้อมการทำงานอีกครั้งหนึ่ง และวันอาทิตย์ ตำรวจเขาพร้อมเต็มพิกัด ผมสั่งท่านรองวรพงศ์ ให้เอาตำรวจ ที่อยู่ในส่วน พอจะช่วยได้ ผมเอามาป้องกันนะ ไม่ได้เอามาทะเลาะด้วย เอามาป้องกัน เพื่อ ไม่ให้มีการปะทะกัน และผมยังมั่นใจว่า ถ้ากปปส บ้าระห่ำ เหมือนวันที่ ยี่สิบหก มีปะทะแน่ ไม่มีทางหลีกเลี่ยง เพราะคนที่เขาจะใช้สิทธิ์ เขาตั้งหลักได้แล้ว แล้วเขาก็มีความรู้สึก
ผู้อำนวยการสรสระบุด้วยว่าได้ส่งหนังสือคัดค้านกรณีศาลแพ่งรับคำฟ้องที่นายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินและคุ้มครองชั่วคราวการประกาศพรกฉุกเฉินโดยมิชอบ ซึ่งหากศาลมีคำตัดสินให้ยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม นอกจากนี้ได้รับรายงานจากตำรวจกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์ปิดล้อมไปรษณีย์หาดใหญ่เพื่อไม่ให้นำบัตรเลือกตั้งไปยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเรื่องนี้แม่ทัพภาคที่สี่ได้เดินทางไปเจรจาแล้ว แต่ม็อบยังไม่ยินยอม ขณะเดียวกันนะครับ ชาวมุสลิมได้ออกมาคัดค้านการขัดขวางดังกล่าว จึงกังวลว่าจะเกิดความขัดแย้งที่อาจส่งผลความรุนแรง กระทบต่อความมั่นคงในสามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ล่อแหลม ดังนั้นนายสุเทพ เทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์ต้องรับผิดชอบ พร้อมขอความร่วมมือม็อบประชาธิปัตย์อย่าขัดขวางการเลือกตั้ง เพราะได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยทุกหน่วยเลือกตั้งอย่างเต็มพิกัดครับ